สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับ Reviews All นะครับ วันนี้เราอยู่หน้า Facebook สักวันหนึ่งนะครับ นั่นก็คือFacebook มีฟีเจอร์ใหม่นะฮะ ที่สมมุติว่าถ้าเจอวิดีโอหน้า Facebook เนี่ย เขาจะ auto เล่นอัตโนมัตินะครับ ซึ่งมันจะเปลืองเน็ตมากๆสำหรับคนที่สมัครเน็ต 3G 4G นะครับ ดูนะฮะเดี๋ยวผมจะโชว์ดูนะฮะ เมื่อถ้าเราเปิดดูเห็นปุ๊บ เนี่ยมันจะเล่นอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราเลื่อนไปตรงอื่นมันจะไม่เล่นนะฮะดูฮะ ดูครับ ดูฮะ มันเล่นนะฮะ พอเราไปตรงอื่นมันจะ stop พอเราไอเนี้ยมันเล่นมันจะเปลืองเน็ตนะฮะ ซึ่งบางครั้งก็เราไม่ต้องการที่จะเปิดดูนะครับ ทำให้เกิดความรำคาญได้นะครับ วิธีการปิดง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองโชว์หน้าเดสก์ท็อปก่อนนะฮะ ถ้าหน้าเดสก์ท็อปปิดตรงนี้นะครับ ไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ setting นะครับ ถ้าภาษาไทยก็คือการตั้งค่านะฮะ แล้วก็ดูข้างล่างสุดนะฮะ ไปที่วิดีโอนะครับ แล้วก็พวกเราอาจเห็นนะฮะ Auto Play Videos นะฮะ ก็คือเราตอนแรกๆมันอยู่ default นะฮะ เราก็ปิดซะ กดปิดซะ off นะฮะ โอเค แค่นี้จบนะครับ สำหรับหน้า desktop เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเล่นได้หรือยัง นี่ฮะ มันจะไม่เล่นแล้วฮะ โอเคฮะ วิดีโอจะไม่เล่นแล้วครับ โอเค ส่วนสำหรับอันนี้ปิดไปก่อน ส่วนสำหรับ หน้าโทรศัพท์หรือหน้าแท็บเล็ตนะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิดในโปรแกรมจำลองแล้วกันแต่เหมือนกันนะฮะ นี่ก็ เราสามารถปิดได้เช่นกันนะฮะ หน้าโทรศัพท์สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตอะไรก็ได้นะฮะ วิธีการปิดเราไปตรงนี้นะฮะ ไอ้สามเหลี่ยมไอ้สามขีดเนี่ยนะฮะ ไปตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เราเลื่อนลงนะฮะ เลื่อนลงไปที่ App Setting นะครับ App Setting เสร็จแล้วก็ไปที่ ตรงไหนแวนตรงนี้ฮะ Video Play Automatically นะฮะ ตอนแรกๆมันอยู่ที่ on นะฮะ เราก็ปิดเลยนะฮะ off โอเคนะฮะ แค่นี้ก็จบนะครับ โอเคสำหรับวันนี้อย่าลืมนะฮะ กดติดตามผมด้วยครับ แล้วก็กดไลค์คอมเมนต์ใต้ YouTube ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับ บาย.